ฉันออกเดินทางจากเมืองไทยตามคนรู้จักเพียงคนเดียว และวันนี้ครบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันพอดี ที่อินเดียทำให้ฉันได้พบผู้คนมากมาย ได้เดินเคียงกับเด็กๆที่กลายเป็นเพื่อนต่างวัย ฉันมาที่นี่เพื่อรักษาใจของตัวเองให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้มายืนต่อหน้า พระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ หัวใจฉันเต็มไปด้วยความปีติเหมือนความเหนื่อยล้าตลอดการเดินทาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ค่อยๆสลายไป ฉันกราบลงด้วยความอิ่มเอมใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จริงๆ เด็กๆเหล่านี้คือเพื่อนน้อยรุ่นหลานที่ได้ร่วมแบ่งปันบุญและความสุขให้กับฉันในวันนี้ เขาทำให้การเดินทางครั้งนี้อบอุ่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกครั้งหลังจากบูชาที่พระศรีมหาโพธิ์ ฉันมักจะแวะเดินตลาดของที่ระลึกข้างทางเสมอ โดยเฉพาะวันนี้ วันที่ใกล้จะกลับประเทศไทย ต้องหาของฝากติดไม้ติดมือให้คนที่รออยู่ที่บ้าน
थाईलैंड से निकली मैं।
ฉันแวะพักเหนื่อย จิบการามใจร้อนๆในวันที่ลมหนาวของอินเดียเริ่มพัดมา ความอุ่นของชาช่วยปลอบใจให้การเดินทางวันนี้นุ่มนวลขึ้น
बस एक पुकार के सहारे।
และทุกวันฉันไม่เคยลืมที่จะแวะซื้อผักผลไม้เพื่อทำอาหารในวันรุ่งขึ้น และเผื่อให้เด็กๆเพื่อนต่างวัยของฉันที่คอยเติมสีสันให้การเดินทางครั้งนี้
चौंतीस दिन गुजरे, भारत ने खोले नए नजारे। राह में मिले अनगिनत लोग, बच्चों की हंसी ने
ทุกทุกวันคือความประทับใจ ฉันตีติอิ่มสุขในบุญที่ได้ทำและเบิกบานใจเสมอเมื่อได้อยู่ใกล้ความไร้เดียงสาของเด็กๆ
लिया। हर कदम पर साथ निभाया, टूटा मन फिर से।
และแล้ววันที่ฉันต้องจากลาพุทธคยาก็มาถึง ฉันจำต้องลาจากวันที่อบอุ่นหัวใจเพื่อกลับประเทศไทย เด็กๆเพื่อนต่างวัยของฉันก็มาส่งถึงสนามบิน ทำให้การลาครั้งนี้เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง
जुड़
ที่สนามบิน ฉันรู้สึกใจหาย ความคิดถึงพุทธคยา และทุกๆคนที่นี่ เอ่อขึ้นมาอย่างเงียบๆในใจ ฉันจะเก็บความทรงจำที่งดงามทั้งหมดนี้ไว้ ตราบนานเท่านาน เหมือนของขวัญที่ชีวิตมอบให้ฉันครั้งหนึ่ง
जब महाबोधि के आगे खड़ी हुई, मन की थकन उड़ने लगी। हर सांस जैसे प्रार्थना हो, क्षण क्षण अनुभव जगने लगा। बोध गया बसता है मेरे दिल में।
เก็บความทรงจำที่พุทธคยาให้พิเศษยิ่งขึ้น เพราะทุกก้าวที่นี่มีความหมายในหัวใจ เปลี่ยนภาพถ่ายหน้ามหาเจดีย์ของคุณ ให้เป็นงานการ์ตูนลายเส้นสวยงาม พร้อมสกรีนลงบนเสื้อยืดที่ออกแบบเฉพาะคุณ เพื่อให้ความทรงจำแห่งศรัทธานี้อยู่กับคุณอย่างงดงามตลอดไป สนใจสั่งทำเสื้อยืดที่ระลึก ติดต่อทีมงานต้นบุญ หรือที่ BhumiBliss ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท BhumiBliss ดอท โอ อาร์ จี
बोध गया बसता है मेरे दिल में।